สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้อาจารย์จะมาทำไพ่ pick a card นะคะเรามาในหัวข้อว่าคู่แท้ของคุณคือใครนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะหัวข้อเราวันนี้ คู่แท้ของคุณคือใครนะคะเราจะมีไพ่3สำรับนะคุณจะเพ่งที่กองไพ่หรือเพ่งที่หินสีก็ได้นะคะทำจิตใจให้เป็นสมาธินะคะแล้วก็ นึกถึงข้อความ ที่เราตั้งขึ้นมานะคะว่า คู่แท้ของคุณคือใครนะคะทำการเลือกหินสีหรือกองไพ่ที่ต้องการนะคะ หินสีแดงเป็นไพ่ชุดที่1หินสีน้ำเงินเป็นไพ่ชุดที่2แล้วก็หินสีม่วงเป็นไพ่ชุดที่3ค่ะ ทำการเลือกได้เลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่1นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทำการสับไพ่เพื่อเปิดดวงของท่านผู้ชมนะคะเลือกไพ่ชุดที่1หินสีแดงนะคะ เราจะดูนะคะว่าคู่แท้ ของท่านคือใครนะคะ ลักษณะคู่ครอง เป็นยังไงนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะหน้าไพ่ที่อาจารย์เลือกขึ้นมานะคะสำหรับ ท่านที่เลือกไพ่ชุดที่1หินสีแดงนะคะ คู่ครองของท่านนะคะที่ อาจารย์เห็นนะ ในตำแหน่งคู่ครองนะคะก็ อยู่ที่2ใบนี้นะคะว่าไพ่นะคะได้ The Magician กับราชาไม้เท้านะคะ คู่ครองท่านจะเป็นคนที่1ขอท่านที่เป็นหญิงก่อนนะคะท่านที่เป็นหญิงท่านก็จะได้คู่ครองที่แบบว่านิสัยใจคอ แบบเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกมีเล่ห์เหลี่ยมนิดๆนะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคน เขาเรียกว่าคดโกงอะไรนะแต่เขาเป็นคนฉลาด มีเล่ห์เหลี่ยมรู้จักเอาตัวรอดมีปฏิภาณไหวพริบนะคะเพราะไพ่เขาขยายดีหมดนะคะไพ่ The Magician ขยายดีต้องพูดในแง่ดีว่าเขาเป็นคนฉลาดนะคะความรู้ไม่ต่ำกว่าและอยาก ระดับปริญญา ตรีโทษทีค่ะความรู้ระดับปริญญาตรีขึ้นไปอยู่แล้วนะคะอาจจะปริญญาโทก็ได้นะคะก็คือเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ ลักษณะนะคะเป็นคนผิวสองสีไปถึงขาวนะคะแต่ไม่ถึงขั้นขาวมากนะคะ สองสีไปถึงขาวแต่ไม่ถึงขั้นขาวมากแล้วก็ตัวใหญ่สูงนะคะ ตัวใหญ่สูงอาจจะ บางคนอาจจะเจอคนที่มีขนเยอะหรือมีหนวดมีเคราก็ได้นะคะนี่ก็คือสำหรับท่านที่เป็นเพศหญิงมาดูนะคะทีนี้ ถ้ามองถ้าท่านเป็นเพศชายท่านจะเจอคู่ลักษณะไหนนะคะ จะเจอคู่ลักษณะถ้าไพ่ The Magician ถ้าตีเป็นภาพที่เรามองเป็นผู้หญิงนะก็จะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเหมือนกันนะคุณจะเจอผู้หญิงที่ฉลาดหลักแหลมอาจจะมีอาชีพนะคะอาชีพเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการ หรือแม้กระทั่งนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็ได้นะคะเป็นนักการทูตก็ได้ นะคะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ทั้งหญิงและชายนะคะสามารถเจอคู่ที่เป็น คนทางไกลนะคะไพ่ขยายด้วยอัศวินไม้เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่อยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศนั่นแหละลักษณะคู่ท่านจะเป็นอย่างนั้นและ ยิ่งมีไพ่ The World ด้วยมีโอกาสเป็นต่างชาติก็ค่อนข้างสูงนะคะ ไพ่10เหรียญอยู่ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยด้วยแปลว่า คุณจะมีคู่ที่แบบรักกันมาก สามารถที่จะครองคู่ไปถึงขั้นแบบ อยู่กันจนแก่เฒ่าถึงแม้ว่าอาจจะมีช่วงที่มี ปัญหาบ้างนะคะอาจารย์มองมีปัญหาบ้างหรือในอดีตท่านที่เข้ามาเลือกไพ่ ชุดที่หนึ่งท่านก็เจอวิบากกรรมมาพอสมควร เจอรักซ้อนรักสามเศร้ารักที่ไม่ได้ดั่งใจ รักที่ไม่มีสถานะท่านเจ็บปวดทรมานมามากพอแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะไพ่ The Sun ก็คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเกิดอะไรสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ8ถ้วยกับ Devil นะคะมันได้จบไปแล้วแหละอดีตที่เลวร้ายที่เจ็บปวดของคุณนะคะจงปล่อยมันไปคุณกำลังเจอคนใหม่ที่เข้ามาแล้วดีกับคุณค่ะนะคะดีกับคุณ รักคุณพร้อมที่จะดูแล take care คุณ พร้อมที่จะเดินคู่กันทำอะไรก็เคียงข้างกัน นะคะ ก็ไม่น่าห่วงนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะหรือใครที่คบอยู่ตอนนี้ไม่ใช่อดีตนะ ปัจจุบันนี้อาจารย์มองว่า เขาก็เป็นคู่คุณ เป็นคู่แท้คุณเพราะไพ่ Family ขึ้นมาก็คือ10ถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่ติดกับคู่ด้วยนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้าง นะคะ ชีวิตความรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ก็อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันอันจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะแต่ไม่ถึงขั้นเลิกกันค่ะ ในที่สุดแล้วเมื่อมีปัญหาใหญ่ๆนะคะไพ่สี่ดาบ คืออีกฝ่าย เป็นไฟอีกฝ่ายก็ต้องเย็นน่ะเป็นน้ำอย่างเงี้ยนะคะห้าดาบคืออารมณ์ร้อนโมโห นะคะแต่สี่ดาบเป็นลักษณะไพ่นอนนิ่งๆเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยแปลว่าด้วยความรักที่เขามีให้คุณเนี่ยมันมากพอที่เขาจะ สงบสติอารมณ์ของเขาปล่อยให้คุณแบบ ร้อนไปถ้าคุณร้อนมาเขาก็เป็นน้ำที่จะไปดับความร้อนให้คุณนั่นเองแล้วพวกคุณก็จะอยู่กันเป็นแบบมีความสุขไพ่ The World ตลอดไปชั่วนิจนิรันดรนี่คือความรักสำหรับท่านที่เลือก หินสีแดงนะอาจารย์มองว่าท่านเจอคู่แท้แน่นอนนะ แต่อดีตที่ผ่านมาท่านเจ็บปวด ท่านทุกข์มาก มากมาย นะคะท่านทุกข์มากมายแต่ต่อไป ท่านจะเจอคนที่ใช่ เจอคนดี ให้เปิดใจได้เลยนะคะ ไพ่นะคะอันนี้นะคะ ไพ่จะคุมอยู่ประมาณ6เดือนนะคะ หลังจากที่ท่านเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ตามให้คุมไปเลย6เดือน นะคะท่านจะเจอคนนี้อย่างแน่นอน คนนี้เป็นคนที่ใช่ที่จักรวาลส่งมาให้ ก็ขอให้ท่านที่เลือกชุดที่1ไพ่ชุดที่1หินสีแดงจงโชคดีทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกหินสีน้ำเงินไพ่ชุดที่2นะคะ อาจารย์ขอสับไพ่เพื่อเปิดดวงท่านเลยนะคะ คู่ของท่านจะเป็นยังไงนะคะ คู่แท้ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เลือกหินสีน้ำเงินไพ่ชุดที่2นะคะ อาจารย์มองว่าในเรื่องความรักท่านนะ ทุกคนล่ะค่ะมันก็จะมีอดีตที่เจ็บปวดได้แหละไพ่10ดาบนะคะ แต่อนาคตเนี่ยอาจารย์มองว่าดีค่ะเพราะท่านมี1ถ้วยแล้วก็8ไม้เท้า7ไม้นะคะ อดีตเลิกกันไปแล้วล่ะไพ่ยังจบไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้ท่านน่าจะมีใครสักคนคุยอยู่ก็ได้นะคะหรือถ้าใครยังไม่ได้มีใครอยู่ก็มีโอกาสที่จะเจอใครเข้ามาแล้วนะคะและคนที่เข้ามาต่อไปนี้จะเป็นคู่แท้ของท่านอย่างแน่นอนนะคะที่เรามองเห็นนะคะ1ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงนะคุณจะเจอผู้ชายที่ค่อนข้างจะ นิสัยแบบบ้างานนิดนึงนะคะเขาจะโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานมากอาจจะ ในมุมของความ สวีทความรักแบบ เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจเพศตรงข้ามนี่เขาอาจจะน้อยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือความมุ่งมั่นความขยันในการทำงานบุคลิกที่สง่างามโดดเด่น เป็นแมนมากๆนะคะไพ่5ดาบ เป็นบุคลิกคล้ายๆทหารก็ได้ แต่ข้อเด่นคือมีความสามารถมีพรสวรรค์มากในการทำงานนะคะ เขาขยันเขารู้จักเก็บออมเรื่องเงินรู้จักการสร้างอนาคต ที่จะทำให้คนที่เข้ามาเนี่ย มีความสุขในสิ่งที่เขาสร้างไว้แล้ว นะคะอาจารย์เลยมองว่า ท่านที่เลือกหินสีน้ำเงินเนี่ยต่อไปนี้คุณจะมีความสุขเพราะคุณจะเจอคู่แท้ที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างเอาอกเอาใจ นะคะคุณน่ะจะยอมซิโรราบให้กับเธอเลยแหละ นะคะ เพราะว่า เธอเอาใจเก่งค่ะและเธอก็รู้จักเก็บออมเงินให้คุณได้ด้วยนะ เธอจะรู้จักบริหารจัดการในเรื่องเงินคุณหาเงินหารายได้มาเท่าไหร่เธอก็จะรู้จักเก็บรู้จักสร้างนะทำให้อนาคตบั้นปลายชีวิตพวกคุณไม่เดือดร้อน นะคะเพราะอาจารย์มองว่า คุณสองคนจะเป็นคู่แท้ที่จะร่วมสร้างฝัน ร่วมกันมีอนาคตร่วมกันมีความสุขมั่นหมายแต่งงานกันได้ นะคะสำหรับท่านที่เลือกหินสีน้ำเงินท่านมีคู่แท้นะ ท่านมีคู่แท้นะคะไม่ว่าจะเป็นชาว ธาตุดิน หรือแม้กระทั่งธาตุไฟ นะคะ ก็ได้ทั้งหมดนะคะ ธาตุน้ำก็ยังมีอย่างเงี้ยนะคะก็มีทุกธาตุนั่นแหละพูดถึงนะคะก็มองว่าคนที่เข้ามาเนี่ย รับรองว่า จะประทับใจทำให้ท่านลืมอดีตที่เจ็บปวดไปได้เลยอ่ะ The Moon กับ10ดาบบางท่านก็เคยถูกหลอกมาแล้วล่ะ ถูกหลอกให้รักหัวปักหัวปั๊มทุ่มเทให้เขาไปหมดเงินหมดทองไปกับคนที่ผ่านมาไม่รู้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้อาจารย์พูดถึงคนใหม่เลยนะคะไม่ได้แปลว่าคนเก่าจะกลับมา return นะใครที่เสียใจอยู่อาจารย์ก็ต้องบอกตามตรงว่าคนใหม่เท่านั้น นะคะ คนใหม่เท่านั้นเพราะคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นไพ่หมายเลข1 The Magician แล้วก็1ถ้วย ที่จะเป็นคู่แท้ของคุณ มาเขาเรียกว่า เยียวยาหัวใจของคุณทำให้คุณแบบมีความสุข คุณจะรับรู้ถึงพลังงานหมายเลข8เหรียญกับ8ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นพลังงานของการ เติบโตการพัฒนา นะคะไพ่7ไม้เท้าจะทำให้คุณมีแบบพละกำลังมีกำลังใจ กำลังกายที่เข้มแข็งเมื่อคุณเจอคนนี้ คุณจะรู้เลยว่าคนนี้ใช่คู่แท้คุณแล้ว นะคะ ลักษณะนะคะของเขาจะเป็นคนที่ มีนะคะบางคนก็อาจจะเจอคนผิวคล้ำก็มี ผิว สองสีไปถึงคล้ำแต่บางคนก็เจอผิวขาวนะคะสำหรับท่านที่เลือกหินสีน้ำเงินไพ่ชุดที่2แต่แน่นอนค่ะว่าท่านจะประทับใจกันและกัน เพราะด้วยความที่ หนึ่งเวลาคบหากับท่านเนี่ย เขาไม่ได้เผื่อเลือกที่จะแบบมองหาคนอื่นเลยอ่ะ เขาเลือกท่านก็คือท่านเท่านั้นนะคะให้ใจท่านคนเดียว จริงจังจริงใจ นี่แหละเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหาความรักแท้แบบนี้คู่แท้ก็มีอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีในชีวิตคนเรา เจอคู่แท้ก็จงรักษาทนุถนอมกันเอาไว้นานๆนะคะอย่าปล่อยให้คู่แท้นี้เปลี่ยนสถานะเป็นคู่ปลอมก็แล้วกันนะคะโอเคค่ะขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่3หินสีม่วงนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับท่านผู้ชมที่เลือกหินสีม่วงไพ่ชุดที่3ค่ะ คู่แท้ของท่านคือใครนะคะ 10ไม้เท้าเอ๊ะ10ไม้เท้าโทษทีค่ะ10ไม้เท้า6ดาบ adjustment 5เหรียญ10ถ้วยค่ะโทษที9เหรียญ8ไม้เท้า1ดาบ7เหรียญไพ่พระสังฆราชแล้วก็ไพ่อัศวินไม้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ชุดที่3เนี่ยค่อนข้างจะบอกว่าเป็นประเด็นหน่อยนะคะว่า อาจารย์มองว่าณตอนนี้เลยท่านอาจจะเหมือนกับเริ่มไม่แน่ใจอะในสิ่งที่เป็นอยู่กับชีวิตรักนะคะไพ่5เหรียญรู้สึกท้อแท้ รู้สึก อยู่แล้วมันไม่มีความสุขอะ10ไม้มันเหมือนแบกโลกไว้ทั้งโลกเลยอะมันหนักหน่วงกับชีวิตจริงๆอะ เหนื่อยล้าในหัวใจนะคะเจ็บปวดทรมานนะคะไพ่4ดาบ ใจหนึ่งเหมือนกับว่าท่านอยากอยู่คนเดียวให้มัน รู้แล้วรู้รอดไปเลยอะไม่อยากมีใครแล้วอะไรประมาณเนี้ยบางท่านก็เหมือนอยากเข้าไปปฏิบัติธรรม บวชพราหมณ์บวชไม่สึกอะไรก็ว่าไปเหมือนเบื่อทางโลกอะเพราะว่าสิ่งที่เรา เคยทุ่มเทเคยคิดว่ามันใช่แล้วมันไม่ใช่พอไม่ได้ดั่งใจมันทำให้ภาวะความรู้สึก มุมมองในเรื่องของความรักมันเปลี่ยนไปนะคะ อาจารย์มองท้อแท้เหมือนไม่อยากมีใครแล้วอยากอยู่กับตัวเองอยาก ไป โฟกัสเรื่องการงานก็ได้นะคะ เรื่องการงานการทำมาหากินหรือบางคนก็เบื่อถึงขั้นอยากไปบวชไปเลยก็มีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เรามาดูว่าแล้วอนาคตท่านล่ะท่านจะต้องอยู่คนเดียวหรือว่าต้อง ขึ้นคานไม่มีคู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ เผอิญว่าอาจารย์เห็นไพ่10ถ้วยอยู่ข้างบนน่ะ กับไพ่ adjustment น่ะ นะคะที่จริงไพ่ใบนี้ เป็นรูปตาชั่งนะคะ แล้วก็ขึ้นหมายเลข8ปกติแล้วก็จะเป็นไพ่ Strength แต่นี่จะสลับกันนะ อันนี้จะคล้ายๆไพ่ Justice อะมาอยู่ในตำแหน่งไพ่ Adjustments นะคะแล้วขยายด้วย10ถ้วย อาจารย์เลยมองว่าอนาคตนะคุณจะมีคู่ที่ดีเข้ามา อันนี้เป็นคู่กรรมที่ชดใช้กันนะคะ เมื่อหมดวาระกรรม เขาก็จะไปจากชีวิตเราเอง แล้วเราก็จะเจอใครใหม่ที่เข้ามาที่ดีกว่านะคะไพ่หนึ่งดาบนะคะ จะมีปลายดาบที่พุ่งขึ้นไป มีลำแสงที่สวยงาม นะคะมีฉากเหมือน รูปของ พระอาทิตย์เหมือนกับเรียกว่าพระอาทิตย์รุ่งอรุณก็แล้วกันกำลังโผล่พ้นจากขอบฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ไพ่7เหรียญคือความอุดมสมบูรณ์นะคะไพ่ Adjustment หมายเลข8 Justice คือความยุติธรรมหรือคู่ที่ อยู่กินกันแบบถูกต้องเปิดเผยหรือบางคนก็จดทะเบียนสมรส10ถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์นะคะนั่นแหละค่ะในอนาคตที่ท่านจะเจอคู่แบบนั้นนะคะ ท่านจะ อาจจะต้องเจอปัญหาพวก วิบากกรรมเก่าก่อนนะ สำหรับท่านที่เลือกหินสีม่วงนะอาจจะต้องชดใช้กันค่อนข้างอาจจะใช้เวลาบางคน อยู่กัน5ปีขึ้นน่ะถึงจะ สมมุติว่าอดีตที่ผ่านมาคุณมีใครอยู่นะ ถ้าคุณเลิกไปแล้วก็โอเคบางคนที่ยังคุยอยู่อาจจะต้องใช้เวลาเป็น5ปีกว่าจะ ตัดสัมพันธ์กับสิ่งที่มัน เจ็บปวดทรมานเหมือนมันเป็นคู่กรรมที่เลิกยาก นะคะแต่นั่นแหละคำว่า6ดาบ เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งกาลเวลามันจะเปลี่ยนไปเอง นะคะ จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้คุณมองเห็นแสงสว่างเห็นไหมคะแล้วทำให้ชีวิตเราอ่ะมีความสุขพลังงานไพ่ถ้วยสีทอง ไพ่แห่งความยุติธรรม adjustment นะคะคุณก็จะได้คู่ที่ สังคม ยอมรับ นะคะยอมรับก็คือเขาเป็นคนดีอะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะคู่สำหรับท่านที่เลือกหินสีม่วง อาจารย์มองลักษณะขอดูตำแหน่งคู่นะคะ เป็นไพ่5เหรียญนั่งทับไพ่อัศวินไม้ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งคู่อาจจะเป็นคนขี้น้อยใจขี้หวาดระแวงนิดนึงแต่เขามีความรักและความจริงใจให้คุณ สิ่งหนึ่งที่เขาดีมากที่สุดก็คือเขาขยันทำมาหากิน ขยันทำงานนะคะ ที่คุณจะเจอก็เป็นคู่ที่ดีนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ นะคะหรือแม้กระทั่งชาวธาตุดิน ที่คุณจะเจอคู่แท้แบบนั้นที่จะได้ ร่วมหอลงโรงกันเป็นคู่แท้อยู่กันชั่วฟ้าดินสลายนั่นแหละ นะคะท่านก็จะเจอประมาณนี้นะคะ ยังไงอาจารย์มองว่าชีวิตคนเราอย่าเพิ่งท้อแท้ในสิ่งที่ ผิดหวังมาแต่จงมองอนาคตว่าถ้าเราล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ มันย่อมเห็นอนาคตที่ดี ย่อมมีอนาคตที่ดีในเรื่องทั้งหน้าที่การงานและความรัก อาจารย์เชื่อมั่นว่า คุณจะเจอสิ่งที่ดีทำให้คุณมีความสุขได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะคนคนนี้จะตอบโจทย์ในหัวใจคุณได้ เพราะเขาจะมีความยุติธรรมนะคะ adjustment นั่งทับไพ่พระสังฆราชเขามีความยุติธรรม เป็นคนโผงผางตรงไปตรงมานะคะ ผิวเนี่ย ก็จะออกแนวไปสองสีก็มีถึงคล้ำนะคะ ไม่ขาวจั๊วนะคะ ที่จะเจอประมาณนี้สำหรับท่านที่เลือก หินสีม่วงไพ่ชุดที่ 3 นะคะ อาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อาจารย์จะได้ทำให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ